วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลแคนดงร่วมกับชุมชนและสถาบันการศึกษาในเขตเทศบาลตำบลแคนดงทั้งเจ็ดชุมชนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวแคนดงทุกคนขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ณ บริเวณสระน้ำหน้าวัดอนามัย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมประกอบด้วยประดิษฐ์กระทงลอยจากเศษวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมการแข่งขันพายเรือสองฝีพาย กิจกรรมการประกวดกระทงใหญ่อันสวยงามจากทุกชุมชน กิจกรรมการประกวดนางนพมาศวัยใส อายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป กิจกรรมการแข่งขันโคมลอยลอดห่วง กิจกรรมการแสดงดนตรีสดโฟกซอง มาให้กำลังใจเชียร์กิจกรรมการประกวด การแข่งขันกิจกรรมต่างๆ และร่วมลอยกระทงร่วมกัน เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ลอยความทุกข์ความโศกไปกับสายน้ำให้เกิดความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว อย่าลืม อย่าพลาด งานประเพณีลอยกระทงอันยิ่งใหญ่ของชาวแคนดง สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ